Let's go.
คลิปดองมาอีกแล้วจ้า เราไปที่สวนน้ำอควาติก้าในเมืองซานอันโตนิโอเมื่อปีที่แล้วค่ะ ตอนนี้องกี้ก็อายุประมาณ สอง ขวบ หนึ่งเดือนค่ะ
หมุนตัว
ก่อนออกจากบ้านก็ต้องโดบเพิ่มพลังงานกันนิดนึง
หมุน turn
อันนี้องกี้ก็คือแต่งตัวพร้อมออกจากบ้านเรียบร้อยท่อนบนที่เห็นก็จะเป็นชุดว่ายน้ำแล้วก็สวมทับด้วยกางเกงคือกะว่าไปถึงถอดเล่นได้เลย ดาด้ากลับมาจากที่ทำงานช่วงพักเที่ยงค่ะ ดาด้าก็จะเศร้านิดนึงเพราะวันนี้ไม่ได้ไปด้วย เพราะวันนี้เป็นวันทำงานดาด้าต้องกลับไปทำงานอีกรอบนึง จะกลับมาอีกทีนึงก็น่าจะเป็นช่วงที่เรากลับจากสวนน้ำแล้วค่ะ ไม่ได้ไปด้วยแต่ก็ลงมาส่งเพื่อให้มั่นใจว่าเมียไปแน่นอนจะทำอะไรก็จะได้ทางสะดวก
เร็วแล้วองกี้
เต็มที่เลยพ่อปล่อยให้วันหนึ่ง วันนี้ผู้อุปถัมภ์ที่พาเราไปก็คือเพื่อนสมัยมัธยมของฉันเองจ้า
Hurry, hurry.
ลูกเมียจะไม่อยู่ดูมีความสุขผิด ปกติมากพ่อหนุ่มน้อยคนนี้มีนามว่าพี่หีเป็นลูกชายคนเล็กของเพื่อนฉันจ้ะ
I like Asian people.
ส่วนหนูน้อยตัวชมพูคนนี้คงไม่ต้องแนะนำกันแล้วเนาะคงรู้จักกันอยู่แล้ว
องเกเองค่ะ It go up and down.
ส่วนพ่อหนุ่มที่เก๊กหน้าหล่ออยู่ข้างหลังนั้นคริสตันหรือพิทิศลูกชายคนโตของเพื่อนฉันจ้าแข่งกันเก๊กหล่อหน้าดูเลยลูกเอ้ย ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเราก็มาถึงที่หมายแล้วจ้า ได้ยินเสียงองกี้ไหมไม่ยอมหยุดพูดเลยสักวิ จอดรถเสร็จเรียบร้อยก็ทากันแดดให้หนุ่มๆก่อนเลยค่ะ องกี้ก็คือพร้อมมาก
กี้
สาม สี่
กี้ทางนี้ลูกกี้ไปทางไหนเล่าห้วย
แว่นพร้อมประหนึ่งดารา A-list ฮอลลีวูดมาก แต่แว่นเอียงไป สี่ร้อยห้าสิบ องศา จะเอาตลกไปถึงไหนลูกขายสวยบ้างก็ได้ แกฟังเสียงลม ประมาณ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลมแรงมาก พุงองกี้โต้ลมก็เลยเดินช้ากว่าเดิม แปดสิบแปด เท่า วันที่เราไปเป็นวันธรรมดาค่ะ แต่ได้ที่จอดรถไกลมาก ข้างนอกดูเงียบๆ แต่ฉันคิดว่าด้านในมวลมหาประชาชนต้องเยอะมาก ไม่อยากจะจินตนาการว่าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะแค่ไหน
ยิ้มหวาน
นั่นใช่ยิ้มหวานแน่ใช่ไหมวิ
กี้มองกล้อง
จะไม่ร่วมมือกับแม่หน่อยเหรอลูก เข้ามาด้านในแล้ว ถ้าเลี้ยวขวาที่แยกนี้ก็จะเป็น SeaWorld ส่วนทางที่เรากำลังเดินไปก็คือเดินไปที่สวนน้ำ
โอกี้ระวังล้มนะลูก
Aquatica ค่ะ SeaWorld กับ Aquatica คือต้องซื้อบัตรแยกกันนะคะ SeaWorld จะเป็นสวนสนุกแบบ theme park แล้วก็มีโชว์สัตว์น้ำด้วย pan ไปด้านขวานั้นก็คือจะเป็นเครื่องเล่นที่อยู่ใน
ที่กล้อง
SeaWorld ค่ะ ส่วน Aquatica ก็จะเป็นสวนน้ำมีสไลเดอร์ใหญ่ยักษ์อย่างที่เห็น แล้วก็จะมีสระน้ำหลายโซนมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสระเด็กสระผู้ใหญ่แล้วก็สระที่จำลองเหมือนทะเลมีคลื่นซัดด้วย เดินมาตั้งนานไม่ถึงทางเข้าสักทีถ้ายังต้องเดินอยู่จะเตรียมไม้พอกปักธงลูกเสือหมู่แรดแล้วนะ นี่ก็คือราคาบัตรค่ะสำหรับหมาดำอย่างฉันใช้บัตรเพื่อนค่ะ เพื่อนซื้อบัตรรายปี มารับถึงที่แถมยังมีบัตรให้ใช้ฟรีอีก ผ่านประตูแล้วสิ่งที่จะเจออย่างแรกเลยก็คือบ่อปลากระเบนค่ะ เป็นปลากระเบนรุ่นเป็นมิตรนะคะ จะไม่แทงอกใครแต่อย่างใด ถ้าใครอยากอยู่ในบ่อแบบนั้นก็คือต้องจ่ายเงินค่ะ ส่วนที่เพื่อนฉันกำลังชี้บอก จะมีจุดที่ยืนชมปลากระเบนในบ่อนี้เอื้อมจับน้องได้แบบไม่เสียเงินค่ะ ส่วนสไลเดอร์อันใหญ่ยักษ์ที่เห็นด้านหน้า สไลด์ลงมาก็จะมีอุโมงค์ลอดใต้ท้องบ่อนี้ ถ้าสังเกตดีๆ อันนี้ก็คืออุโมงค์ที่สไลเดอร์จะลอดผ่านที่เพิ่งบอกไป ค่ะ สไลด์ลงมาแล้วก็ได้ชมปลากระเบนไปด้วยเลยเก๋ๆ ถ้าอยากชมแล้วก็แตะน้องแบบใกล้ชิดก็ซื้อบัตรลงไปค่ะ สนนราคาบัตร ยี่สิบ เหรียญเท่านั้น เท่านั้นของคนอื่นนะ แต่สำหรับฉันบอมีเงินลงบ่อจ้า ตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดที่สไลเดอร์สไลด์ลงมาอย่างที่บอกแล้วก็ลอดต่อมาที่อุโมงค์ใต้น้ำน้องนี่เลยค่ะได้ที่องกี้ตอนนั้นยังเล็กอยู่มากก็คงจะได้แต่ว่ายน้ำเล่นเฉยๆวันนี้
เสีย มาแล้ว
ตรงนี้ก็เป็นจุดยืนดูปลากระเบนที่เพื่อนฉันบอกค่ะ เป็นจุดยืนดูแบบชั้นประหยัด
เรียกเรียกมาเร็วเรียกมา นี่นี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเร็ว
ตามประสา Economy Class ก็ต้องยืนลุ้นไปค่ะว่าน้องจะว่ายเข้ามาเฉียดให้มาจับมา touch หรือเปล่า
กี้มาแล้วกี้จับเร็ว จับเร็วจับเร็ว เอ้ยนี่ไง พี่ทิศได้จับแล้ว
เด็กๆก็รอด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ นี่คิดอยู่ในใจว่าแกล้งถีบองกี้ลงไปให้เป็นอุบัติเหตุพลัดตกน้ำดีไหม องกี้จะได้ใกล้ชิดน้องปลากระเบนแบบประหยัดไปยี่สิบเหรียญ
โอเคเร็วเร็วเรียกเรียกเร็ว come on
อยู่ได้ไม่นานองกี้ก็รอที่จะไปว่ายน้ำไม่ไหวแล้วก็เลยเรียกพี่ๆไปว่ายน้ำกัน เดินตามพี่ๆเขาต้อยๆเป็นทัวร์ลูกเป็ดมากเอ็นดู
Let's go to the swim.
เย่
Yeah.
กว่าจะถึงสระว่ายน้ำประหนึ่งเดินทางไกลมาก แต่ในที่สุดเราก็ถึงแล้วค่ะ
Yeah.
แกดูจำนวนผู้คนคร่าวๆ อันนี้คือวันธรรมดานะคะ คนยังเยอะขนาดนี้ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ได้มีขี่คอกันแน่นอน สระว่ายน้ำของที่นี่ก็จะมีอยู่หลายสระค่ะ มีทั้งสระเด็กสระผู้ใหญ่สระน้ำวน เราเริ่มกันที่สระนี้ก่อนค่ะ ระหว่างที่ฉันกำลังเตรียมตัวองกี้ก็วิ่งไปกับเพื่อนฉันเรียบร้อยไม่แคร์แม่มันเลย
แม่ถ่ายให้ดาดาดูชิ กี้ swim kick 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 แล้ว kick
นี่ก็คือเชียร์ลูกสุดหวังว่าองกี้จะไปเอาวิชาว่ายน้ำที่ไปร่ำเรียนมามาใช้บ้าง ที่ได้ยินเสียงเด็กๆนับถอยหลังกันเพราะว่าเขากำลังเคาน์ดาวน์เวลาปล่อยคลื่นที่กำลังจะมาถึงค่ะ
ขึ้นมาแล้ว อองกี้ดูขึ้นแล้ว
ลืมบอกไปว่าสระนี้เป็นสระจำลองแบบทะเล
ขึ้นมาแล้ว
ไม่มีทรายจริงๆนะคะ แต่ว่าเขาก็จะใช้สีกระเบื้องสีน้ำอะไรให้เหมือนทะเลมากที่สุด อ่ะนี่ไงคลื่นมาแล้ว แล้วก็จะมีการปล่อยคลื่นมาเป็นระยะให้ได้ feel ทะเลทะใจมากที่สุด เด็กที่โตหน่อยห้าขวบขึ้นไปคือชอบสระนี้มากค่ะ กระโดดเล่นคลื่นกันสุด ส่วนองกี้นั้นสู้คลื่นไม่ไหวค่ะ ขอลามากินกล้วยก่อน ในเมื่อองกี้ไม่ชอบสระนี้เราก็จะพาองกี้ย้ายสระกันค่ะไป
มา
เราก็เดินกันมาปักหลักตรงแถวแถวสระน้ำวนค่ะ เสื้อชูชีพที่องกี้ใส่ไม่ได้เตรียมมานะคะ ที่นี่เขามีเตรียมพร้อมไว้ให้แบบนี้เลย แบ่งไซส์ไว้ให้ตามสีค่ะ สีฟ้าที่องกี้ใส่ก็คือเล็กที่สุดแล้ว เดินสวนกับ lifeguard ของที่นี่คือฮอตมากเวอร์ เดินมาถึงสระนี้ก็เป็นเวลาข้าวเที่ยงพอดีทุกคนก็เลยแวะพักกินข้าวกันก่อนค่ะ นอกจากเพื่อนฉันแล้วก็ยังมีเพื่อนของเพื่อนอีกคนนึงที่เป็นคนไทยเหมือนกันค่ะ พาลูกมาว่ายน้ำเหมือนกัน องกี้เล่นน้ำด้วยแวบเดียวนะคะ แต่ว่าหิวเวอร์ กินกล้วยไปสองใบข้าวอีก แล้วก็ต่อด้วยขนมอีกเคี้ยวไม่หยุดเลย ตอนแรกฉันจะเดินไปซื้อน้ำเพื่อนยื่นแก้วนี้มาให้จ้ะ แถมผึ้งมาให้หนึ่งตัว คือแก้วที่เห็นนี้เป็นแก้ว refill จ้ะ ไม่ใช่แค่ refill ภายในวันนะ แกจะมากี่ครั้งถ้าแกหิ้วแก้วนี้มา refill ได้ตลอดเลยอ่ะเลิศเวอร์ หลอดก็มีที่เสียบให้กันฝุ่นไว้ด้วย นอกจากจะกันฝุ่นแล้วสิ่งที่ต้องกันก็คืออีน้องผึ้งเนี่ยแหละค่ะ
สู่ขิตไปแล้วเรียบร้อยหนึ่งตัว
แล้วก็ยังเจอผึ้งผู้ประสบภัยอีกหนึ่งราย ตัวนี้ยังโชคดีค่ะ พาขึ้นจากน้ำได้ทัน แต่ดูท่าทางการเดินแล้วไม่มั่นใจว่าตกน้ำหรือตกบ่อแอลกอฮอล์มา ติดตามดูชีวิตน้องสักพักน้องก็ดูท่าทางจะดีขึ้นค่ะ ดูเดินได้มีเสถียรภาพมากขึ้น น้องน่าจะรอดแหละ ยังไงแล้วผลบุญที่ลูกได้กระทำในวันนี้ขอให้ลูกถูกหวยแจ็คพอตอเมริกาด้วยเถิด อมเพียงตุ้ม
Let's go swim.
กินอิ่มพุงเต่งแล้วก็ไปเล่นน้ำกันต่อค่ะ
ฮะ
Let's go swim.
รอบนี้เราจะเล่นสระน้ำวนกันค่ะ ชุดดำนั่นก็คือน้าจินเพื่อนสาวฉันเอง เขาก็จะมีห่วงยางไว้ให้บริการฟรีค่ะ ใครอยากได้อันไหนหยิบเอา
ระหว่างทางก็จะมีด่านน้ำพุน้ำตกให้เล่นเป็นระยะ
องกี้ชอบเล่นน้ำมากค่ะ แต่ปัญหาก็คือองกี้เกลียดน้ำเข้าตามากเช่นเดียวกัน น้ำเข้าตาไปหนึ่งแมตช์หน้าตาก็คือเริ่มบ่จอยแล้ว เสียงในฟิล์มจะอู้อี้นิดนึง เพราะคาดว่าน้ำจะเข้าลำโพงเรียบร้อย แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ โทรศัพท์เครื่องนี้ iPhone สิบสอง Pro Max ไม่ได้จะอวดว่ามีโทรศัพท์เก่า แต่แค่อยากจะบอกว่าเครื่องนี้จมน้ำหลายรอบแล้วไม่เคยเอาไปซ่อมกลับมาปกติเหมือนเดิม ขออนุญาตอวยยศให้ค่ะ คนที่อยู่ในห่วงยางก็คือผู้มีอุปการะคุณของฉันในทริปนี้นาจินเองค่ะ ส่วนข้างๆที่คอยประคององกี้ก็สาวชาวไทยเช่นกันค่ะ ชื่อพี่แหววสระนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะลอยตุ๊บป่องให้หน้าท้าแดดไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีน้ำพุน้ำตกคอยสาดให้หน้าหายร้อนเป็นระยะระยะ องกี้ก็ดูมีความสุขมากเมื่อไม่ได้อยู่กับแม่ happy และน่ารักกับทุกคนยกเว้นแม่จริงๆแก พูดแล้วก็เจ็บปวด ถึงจุดที่มีน้ำพุอีกแล้ว องกี้แหกปากตั้งแต่ยังไม่เข้าอุโมงค์เลยค่ะ แกดูนะจินพยายามปกป้องลูกตาองกี้ด้วยขั้นสูงสุด หลังจากผ่านอุโมงค์อันนั้นได้องกี้ก็ขอขึ้นบกอย่างรวดเร็วค่ะ เป็นเวลาที่ทุกคนกลับมารวมตัวกันพอดี ตามภาษาความแม่พี่แหววก็พยายามป้อนของกินเด็กๆตลอด
เอ้า มิล่าไม่เอามิล่าไม่ทำแบบนั้นไม่เอาไม่น่ารักเลย
เด็กดื้อมันก็ต้องโดนแบกไปทิ้งค่ะ
Now stand right next to Tristan.
หยอกหยอกถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันซื่อๆกี้นะตอนนั้นก็คือมีความตะปุกตะปิกมากค่ะ
โอ้
เป็นช่วงกำลังฝึกพูดให้เป็นประโยคยาวๆ พี่ชายสาขาอเมริกาขององกี้ก็เอ็นดูองกี้มากเลยค่ะ เอ็นดูหรือว่าเก็บไว้แกล้งก็ไม่รู้
มิล่า this way มิล่าทางนี้ค่ะ
เดินไปเกาตูดไปตามประสาตัวกินนมมารดาค่ะ ส่วนพี่ทิศกับพี่ฮีนนั้นก็ป้อนกันไปแกล้งกันไปตามทางองกี้ก็คอยคนอื่นป้อนอย่างเดียวค่ะตอนนี้คือพี่แหววขอตัวกลับบ้านไปแล้ว
ส่วน นี่นี่นี่อยู่ในกระเป๋า
ส่วนเรากำลังจะเดินไปเล่นสระอีกสระหนึ่งค่ะ ระหว่างนี้ก็ refill น้ำเพิ่มสักนิด อันนี้ก็คือราคาแก้ว refill แต่ในป้ายก็บอกว่าถ้า refill ก็ต้องเสียเงินนะ แต่มันถูก แต่เพื่อนฉันบอกว่าฟรี ตอนที่ฉันถ่ายวิดีโอฉันก็ไม่ได้สังเกตราคาเพิ่งมาเห็นตอนนี้ หรือว่าเพื่อนฉันจ่ายให้ฉันไม่ยอมเก็บเงินฉันฉันต้องตามไปจ่ายเงินเพื่อนสระนี้ก็จะอยู่ข้างๆสระทะเลค่ะ
โอเค
เป็นสระเด็กตื้นๆ
ได้ค่ะ
แล้วก็มีพวกน้ำพุให้เล่น ทุกคนมาสระนี้ก็เพื่อเอาใจองกี้เลยค่ะ ดูดีน่าเล่นมากเลย ระดับความลึกก็ประมาณเด็กวัยประมาณองกี้เลยค่ะ องกี้ก็เลย happy มาก
You like it?
ไม่ตอบคำถามแต่ confirm ความชอบด้วยการหมุนตัวหนึ่งรอบ หมุนตัวหันไปเจอสไลเดอร์ก็เลยขอให้นะจินพาไปเล่นค่ะ มีแม่ไว้ทำไมก่อน สงสัยอยากให้แม่อัดวิดีโอไว้ให้ก็เลยเรียกนะจินไป น่าจะใช่แหละเนาะปลอบใจตัวเองสุด Thank you.
เย้ สนุกไหมคะ
More More ถึงจะบอกว่าเอาอีกแต่น้ำเสียงตรงกันข้ามมากเลยเปลี่ยนทางพามาเล่นอย่างอื่นดีกว่าค่ะแต่ถ้าเริ่มจะไม่ดีแล้วเริ่มมีน้ำหยดใส่ตานิดหน่อย คราวนี้ก็สาดมันลงมาเลยค่ะที่สติหลุดเรียบร้อยแต่พอกลับมาเจอนะจินก็ร่าเริงได้เหมือนเดิม สนุกเกินความลึกของสระน้ำมาก เล่นอีกไม่นานเราก็มาเตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วค่ะ เพราะอยู่ที่นี่นานมากแล้วหน้าไหม้หมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์ยักษ์ค่ะ คนต่อคิวขึ้นเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์ที่ลอดอุโมงค์ปลากระเบนที่พูดถึงตั้งแต่ตอนแรกค่ะ อยากเล่นมาก สนุกไหมคะ happy ไหมคะ เย่ไหม ฝากกดไลค์
กดไลค์
กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ด้วยค่ะชื่อ
บ๊ายบาย เย้ เย้